ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร สวัสดีค่ะอย่าเพิ่งออกไปไหนวันนี้ไม่ได้จะมาร้องเพลงนะคะแต่วันนี้จะมาแต่งเป็นนางวันทอง เนื่องจากกระแสละครตอนนี้นะคะมาแรงมากๆเลยคนก็เรียกร้องเยอะมากว่าสะบัดแปรงห้ามพลาดพี่นัทต้องแต่งแล้ววันนี้นะก็จะจัดให้เราก็เลยจะมาแต่งเป็นนางวันทองกันนะคะระดับสะบัดแปรงนาทีต้องจัดเต็มทั้งชุด ผม หน้า บอกเลยว่าจัดเต็มอย่างแน่นอนถ้าใครพร้อมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนรวมถึงวันนี้เราจะเมาท์มอยด้วยว่านางวันทองเนี่ยสองใจจริงไหมสมควรตายหรือเปล่าแล้วเรื่องเนี้ยใครผิดกันแน่ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มแต่งตัวกันดีกว่า ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่การแต่งตัววันนี้นะคะจากห้องเสื้อ
พัชรวดีฉิมค่ะ
วันนี้นะก็อยู่กับน้องเต้เต้นะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทยเลยถามก่อนเลยว่านางวันทองนี่อยู่ในยุคไหนลูก
สมัยช่วงต้นรัตนโกสินทร์ค่ะ
แล้วยุคนั้นเขาจะแต่งตัวกันประมาณไหนคะ
ห่มสองชายค่ะห่มบ่าเดี่ยวก็ได้ค่ะ
งั้นเราเริ่มเลยเราจะแต่งตัวไปเมาส์มอยไป
ได้ค่ะ เริ่มจากเราจะพันอกก่อนนะคะ
อ๋อ
เรา
พี่เคยได้ข่าวว่าจริงๆผู้หญิงสมัยก่อนนะเขาไม่มีท่อนบนใช่ปะ
ก็ใช่ใช่ค่ะเปลือยเลย
คือเปลือยหน้าอก เสี่ยวนะเขาก็เดินเห็นหัวนมกันเลยเหรอ
ก็ถึงว่ามีผ้ามีปกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่เราห่มผ้า
อ๋อ
มี อย่างเช่นว่าถ้าเราห่มบ่าเดียวอันนี้ก็จะสำหรับไปวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่เราจะแต่งวันนี้ก็เป็นสองชายแบบสำหรับอยู่บ้านไปตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
ทั้งหมดนี้เป็นการนุ่งสดนะคะก็คืออย่างเกาะอกอันเนี้ยที่เป็นตัวในเนี่ยก็เป็นการนุ่งใหม่เกิดจากผ้าเป็นชิ้นก็คือทำตามแบบสมัยก่อนเลยเนาะจะไม่มีการใช้เกาะอกสำเร็จนะคะวันนี้เราจะแต่งตัวให้เหมือนกับเราอยู่ยุคต้นรัตนโกสินทร์จริงๆที่นักศึกษามาเขาบอกว่าสังวาลของคนสมัยก่อนมันจะทำมาจากทองแท้อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะแม่มันจะมีน้ำหนักใช่ค่ะ
ซึ่งมันจะหนักมาก จนทำให้ผ้ามันไม่เคลื่อน
ใช่
แล้ววันนี้ที่ห้องเสื้อหนูเอามาให้พี่เป็นทองแท้
ใช่ค่ะเป็นทองนี่
หรองั้นเดี๋ยวไม่คืนแล้วนะ ก็ยึดไปเลยนะ
<laughs>
ที่เรากำลังทำตอนนี้เรียกว่าการห่มแบบไหนนะคะ
แบบสองชายค่ะแม่บ้านไปตลาด
นี่คือไปตลาดอยู่บ้านนึกไม่ออกเลยว่าถ้ามันเป็นวันเวอร์มันจะเป็นยังไง
ถ้าวันเวิร์ก็จัดเต็มค่ะทองหย่องเต็มตัวค่ะแม่
เพราะจากในเรื่องเล่าของขุนช้างขุนแผนเนี่ยนะคะคือนางวันทองเนี่ยที่บ้านก็จะมีฐานะในระดับหนึ่งการแต่งตัวก็จะเวอร์หน่อยหนึ่ง
ค่ะ อ่าก็ของพี่ชายก็จะแพงนิดนึง
คือเขาต้องจับทีละจีบจริงๆนะ
พี่นาสวยก็ต้องแบบละเอียดนิดนึง
แต่เต้นรอดเป็นเต้เต้จะเลือกหล่อแต่ว่าเจ้าชู้หรือว่ารักเราคนเดียวแต่น่า
ถ้าเป็นสถานการณ์ตอนนี้หนูเอามีตังค์ดีกว่า
เพราะว่า
แม่ เพราะว่าชีวิตเรามันต้องเดินด้วยตังค์แม่
ถ้าเป็นคุณผู้ชมนะคะจะเลือกอะไรระหว่างหล่อแต่เจ้าชู้หรือว่ารักเดียวใจเดียวแต่ว่าหน้าเลี่ยเลือกยากนะหรือไม่ยาก อุ้ยผ้านี้สวยมากเลยคืออะไรเต้เต้
ค่ะเป็นผ้าที่ใช้ในราชสำนักค่ะ
สวยมากถ้าคนสมัยก่อนห่มลายนี้มาก็คือรู้เลยว่าอีเนี่ย
ใช่ รวยมีฐานะ
เลิศ อย่างการนุ่งผ้าถุงนะคะก็คือต้องเป็นการนุ่งสดเหมือนกันวันนี้นะก็ไม่ได้ใช้เป็นผ้าถุงสำเร็จนะคือเป็นผ้ามาเป็นผืนๆแล้วก็มานั่งจับจีบเองเย็บทีละจุดเลยนะคะก็คือทำตามคนสมัยก่อนเลยถ้านางวันทองแต่งตัวก็คงจะเป็นประมาณนี้เลยแต่ว่าตอนถอดนี่จะนานไหม
ก็แป๊บเดียวค่ะ
ก็คือ
ถกเลยค่ะแม
เซาะเลยเนาะ
่
อุ้ยหัวเข็มขัดสวยมากอันนี้คือยังไงคะ
หัวเข็มขัดอย่างโบราณค่ะเราทำแบบโบราณ
สีแดงนี้เป็นทับทิม อุ้ยสวยมากเลยอ่ะอันนี้คืออะไรคะ
กำไลค่ะแม่
กำไลก็ต้องเย็บสดเหรอ
ใช่ค่ะต้องถ้ามีตะขอเราก็ใช้ตะขอค่ะแต่ถ้าในกรณีแบบมันเป็นรูอย่างเงี้ยก็เย็บค่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็นในหลักการแสดงก็เพื่อความมั่นคงค่ะมันจะได้ไม่หลุดบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาไปมาประยุกต์ใช้ค่ะ
ทารา เสร็จแล้วนะคะสำหรับการแต่งตัวตามแบบยุค
ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ
นะคะหรือว่าในยุคที่อ้างอิงว่าวันทองเนี่ยกำเนิดในยุคนั้น
ใช่ค่ะ
นะคะการแต่งตัวก็จะเป็นประมาณนี้
ใช่ค่ะ
สำหรับวันเบาๆไปจ่ายตลาด
ใช่ค่ะ ไปจ่ายตลาดอยู่บ้าน
นี่ใครที่บอกว่าอยากจะแต่งตัวชุดไทยผ้าไทยโบราณนะคะก็ติดต่อได้เลยที่
<laughs> ห้องเสื้อภัทรวดีฉิมค่ะ
นะคะงั้นนี่ขอบคุณน้องเต้เต้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปต่อเรื่องทรงผมกันนะคะทาราและนี่ก็คือผมตามแบบฉบับในยุคต้นรัตนโกสินทร์นะคะที่เรียกว่าเป็นทรงมหาไทยค่ะในยุคต้นรัตนโกสินทร์นะคะผู้หญิงยุคนั้นเนี่ยก็จะทำผมทรงมหาไทยที่เป็นผมแสกกลางนะคะไว้ผมข้างหลังยาวตรงหรือบางครั้งเนี่ยจะมีการไถข้างด้วยเพราะในยุคนั้นเนี่ยมีสงครามจึงมีเกิดอุบายขึ้นว่าให้ผู้หญิงเนี่ยไถผมข้างให้คล้ายกับผู้ชายเพื่อที่จะไม่ข้าศึกเนี่ยนะคะสับสนว่าใครคือผู้หญิงใครคือผู้ชายเลี่ยงการโดนที่จะจับตัวไปเป็นเชลยข้าศึกนั่นเองทาดาและนี่ก็คือทรงมหาไทยนะคะในแบบที่แบบข้างหลังผมยาวเพราะว่านางวันทองเนี่ยนางไม่จำเป็นจะต้องไถข้างหรือว่าต้องตัดผมสั้นเพราะว่านางเป็นลูกคนรวยเป็นลูกคุณหนูอยู่แล้วนะคะก็จะสามารถไว้ผมข้างหลังยาวตรงสวยงามได้แบบนี้งั้นเราก็ไปขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะคะนั่นคือขั้นตอนการสะบัดแปรงแต่งไปเล่าไปนะคะวันนี้เราจะโฟกัสที่นางวันทองเลยค่ะนางวันทองนะคะหรือว่านางพิมพิลาไลเนี่ยถูกกล่าวไว้ในบทประพันธ์ว่าเป็นหญิงที่สวยแล้วก็งามมาตั้งแต่เด็กแล้วโดยเฉพาะเรื่องของ เนี่ยแหละเรื่องของผมเป็นคนที่ผมดำขลับสวยงามมีน้ำหนักเผื่อบางคนจะบอกโอ๊ยสวยขนาดไหนไม่เห็นภาพในบทกวีนะคะมีท่อนหนึ่งที่กล่าวถึงความงามของนางวันทองไว้ว่าสวดทรงส่งสีไม่มีแบนอรชรอ้อนแอนประหนึ่งเหลาผมสลวยสวยขำงามเงาให้ชื่อเจ้าว่าพิมพิลาไล โอ้โห คืออวยยศขั้นสุด แต่นางวันทองก็ไม่ใช่ผู้หญิง perfect ขนาดนั้นนะ คือด้วยความที่มีรูปกายสวยสดงดงามเนี่ย แต่ว่าเขาบอกว่าปากยายวันทองนี่คือจัดมาก เวลาด่าทีนี่คือเจ็บแสบหลาย ๆ ครั้งนะคะ ที่ในบทกวีเนี่ยมีการยกท่อนโวหารขึ้นมา การด่าถึงขุนช้างนี่เป็นด่าที่แบบหูยิ่งกว่าการใช้คำหยาบเป็นการด่าเสียดสีด่าเข้าไปให้เจ็บถึงข้างในทาดาผิวสวย perfect ก็เสร็จแล้วนะคะ ตามแบบฉบับนางวันทองก็คือเป็นคนที่ผิวดีมาก ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อกันเรื่องของแก้มน่าจะใช้เป็นลิปสติกของชามิสนะคะคอลเลกชัน Show Me Your Love สีแก้มนะคะจะใช้เป็น VL01 นะคะ หรือว่า Love at First Sight สีนี้จะเป็นแบบชมพูนูดที่วันนี้นะเลือกใช้เป็นลิปสติกนะคะ ในการที่จะเอามาทำแก้มเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะออกไปถ่ายแบบกลางแจ้ง เดี๋ยวสีแก้มเนี่ยมันจะไหลได้เลยอยากจะลงเป็นลิปสติกนะคะ เพื่อให้มันติดทนนานมากยิ่งขึ้น เวลาเราใช้ลิปสติกมาเป็น blush on นะคะแนะนำว่าค่อยๆแต้มเบาๆทีละนิดอย่าป้ายไปบนหน้าเลยนะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นปื้นได้ลิปสติกเนี่ยเขาจะมีความแน่นกว่าตัว blush cream อยู่แล้ว ข้อดีก็คือหลุดยาก แต่ข้อควรระวังก็คือระวังที่แก้มจะเป็นปื้นนั่นเองนะคะนะก็ไม่รู้เนาะยุคนั้นเนี่ยเขาอาจจะมีแต่งหน้าโทนไหนยังไงเนาะในมุมมองนะคิดว่าแต่งให้ขุนช้างรักขุนแผนหลง ด้วยลิปชามิสค่ะแล้วดูสีแก้มดิ มันจะมีความละเลื่อมากเวลาที่เราใช้เป็นเนื้อน้ำหรือว่าเนื้อครีมในการลงแก้มเห็นไหม รักสามเศร้าของเรื่องนี้นะคะ จนพาไปสู่ความตายของวันทองเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยเด็กแล้ว เพราะว่าขุนช้างขุนแผนแล้วก็วันทองเนี่ยนะคะเขารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็เป็นลูปแบบนี้เลยขุนแผนก็ชอบนางวันทองขุนช้างก็ชอบนางวันทอง แต่นางวันทองอ่ะชอบขุนแผนแล้วก็เกลียดขุนช้างมาก แต่ขุนช้างเนี่ยเขาก็เป็นคนฉลาดนะพูดก็พูดคือรู้ว่ายายวันทองไม่ชอบ แต่ก็ไปเข้าทางแม่หรือว่านางศรีประจันนั่นเอง ถ้ามองในมุมแบบเร็วๆก็คือยายศรีประจันก็เห็นแก่เงินนะแต่ถ้ามองในมุมอนาคตเพื่อลูกเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาอยากจะเลือกผู้ชายที่เป็นเสาหลักให้ลูกเนี่ยได้พึ่งพิงได้ นางศรีประจันเนี่ยก็เลยจะเอ็นเอียงไปทางฝั่งขุนช้าง อยากให้ลูกเนี่ยได้แต่งงานกับขุนช้างนั่นเอง จึงทำให้วันทองอ่ะยิ่งเกลียดขุนช้างกูเกลียดมึงกูไม่อยากแต่งกับมึงอะไรอย่างเงี้ยแต่นะว่ายายวันทองอ่ะคือเขาไม่ได้จนไงคือบ้านเขาก็มีฐานะระดับหนึ่งเขาก็เลยไม่ค่อยอินผู้ชายรวย แต่ถ้ามันเป็นดิฉันนะฉันก็ต้องเลือกรวยก่อนนึกออกปะเพราะว่าแบบถ้าคนมันไม่มีอ่ะผู้ชายรวยเราก็ต้องเลือกรวยก่อนถูกไหมยิ่งรวยเราก็รักเราด้วยอ่ะเราค่อยพาไปทำหน้าก็ได้ตอนรัตนโกสินทร์ก็ไม่มีคลินิกทำหน้าเนาะในความจริงนะคะ นางวันทองเนี่ยต้องแต่งกับขุนช้างแล้วเพราะแม่เนี่ยคือยกพานเอาพานนะแล้วก็เอายายวันทองเนี่ยวางแล้วก็ประเคนเข้าปากขุนช้างแล้ว แต่ด้วยความที่18 บวกยายวันทองกับขุนแผนอะแอบได้กัน และเหตุผลที่แบบทำให้นางได้กันนะ เกิดจากยายวิทูลของวันทองจัดแจงว่าขุนช้างเข้าทางแม่ ขุนแผนอะเข้าทางพี่เลี้ยงหรือว่าผู้ช่วยของยายวันทองพี่นั่นนู่นนี่ช่วยจัดแจงให้หน่อยใดๆหวานล้อมด้วยวาจาไม่พอเอาอีสายทองเป็นเมียด้วยพีคกว่าผัวกูเคยได้กับมึงไหมเนี่ย
ทุเรศอ่ะ
เป็นอย่างนี้ขุนแผนนะเขาเข้าทางยายสายทองใช่ไหมวันนี้สายทองก็ยังเอ๊ะจะดีไม่ดียังไงใช่ปะขุนแผนก็เลยสาดเสน่ห์ใส่โฟะโดนไปทีหนึ่งก็เลยเปิดทางให้ไปเจ้านายต่อเลยเลิศไหมล่ะ อยากเป็นสายทองเหมือนกันนะ
จะมีเวทมนต์คาถาตั้งแต่เด็กเหรอ
ในบทประพันธ์เนี่ยเขาก็จะเล่าว่าขุนแผนเป็นคนที่หล่อแล้วก็มีคาถาอาคมเยอะมากข้อมูลทั้งหมดในวันนี้ที่นัทเล่าเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณพี่ Point of View นะคะคือแกเล่าไว้ละเอียดมากจนนั้นไม่ต้องอ่านเองก็รู้สึกเหมือนเห็นภาพตามถ้าใครอยากรู้แบบละเอียดลึกๆก็ไปฟังจากพี่ Point of View ได้เนาะจากที่ฟังมาขุนแผนก็คือก็เวอร์ก็อวยอยู่นะมีคาถาตั้งแต่เป่าให้คนหลับหรือว่าจะเป็นณจังงังท่องปุ๊บคนอึตะลึงอะไรอย่างเงี้ยเจอผู้หญิงปุ๊บเป่าฟู่ชะนีก็คือรักเลยอย่างยายวันทองอ่ะรักขุนแผนอยู่แล้วพอโดนคาถาเสน่ห์มหาละรวยอะไรไปอีกก็โอ้โหหัวปักหัวปั๊มคิ้ววันนี้นะคะนัทก็จะเอาตามบทประพันธ์เลยก็คือผู้หญิงสมัยก่อนเนี่ยจะถูกชมต่อเมื่อคิ้วโก่งดังคันศรกลับมาต่อเรื่อง18บวกหลังจากที่วันทองแอบได้กับขุนแผนนะคะก็เลยต้องไปกดดันขุนแผนว่าพี่จ๊ะเราเย่เย่มารุโกะกันแล้วน้องเป็นของพี่แล้วพี่ต้องเอาแม่มาสู่ขอน้องสมัยก่อนเนี่ยนะคะการที่ได้เสียกันแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่มากคือสำหรับสมัยนี้นัดเยฮอนเน็ต Tinder อะไรมันก็ปกติอะเนาะเยเสร็จก็แยกย้ายแต่สมัยก่อนมันไม่ได้เข้าใจปะขุนแผนเนี่ยถึงแม้จะเป็นคนเจ้าชู้แต่ว่าการที่ได้กับวันทองแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาต้องรับผิดชอบก็ตรงกลับบ้านไปสุพรรณไปบอกแม่ว่าแม่จ๋าแม่จ๋าลูกจะต้องได้วันทองเป็นเมียเท่านั้นจึงทำให้เกิดการมาสู่ขอแต่งงานเนี่ยตัดหน้าขุนช้างนั่นเองเรื่องเหมือนจะ happy ending แล้วแต่ความพินาศกำลังจะมาเพราะว่าขุนช้างนั่นเองค่ะคือหลังจากแต่งงานได้ประมาณ 2-3 วันน่ะก็เกิดศึกอะไรสักอย่างไม่รู้ทางเหนือนะจำไม่ผิดนะเนาะพระพันวษาหรือว่า king ในเรื่องเนี่ยนะคะก็ทูลในห้องท้องพระโรงว่าเฮ้ยอยากได้คนเก่งคนมีความสามารถเป็นรบว่ะอะไรอย่างเงี้ยขุนช้างด้วยความฉลาดแกมโกงกะว่าจะให้ขุนแผนเนี่ยไปตายกลางศึกนะคะก็เลยบอกว่าท่านมีคนหนึ่งนะเก่งมากมากความสามารถนั่นก็คือขุนแผนนั่นเองส่งขุนแผนไปสิคือกะว่าจะให้ขุนแผนเนี่ยไปตายในสนามรบก็จะได้เคลมเยาวันทองมาสมัยก่อนเนี่ยการไปรบมันไม่ใช่สัปดาห์2สัปดาห์นะคะคือมันจะต้องเป็นครึ่งปีเป็นปีหรือบางทีเนี่ยไม่รู้เลยว่าผัวจะได้กลับมาเมื่อไหร่มันเป็นเรื่องใหญ่มากและที่สำคัญไม่มีไลน์ไม่มี Facebook เราไม่สามารถอัปเดตกันได้ขุนแผนก็เลยเอาต้นไม้ต้นหนึ่งมาเป่าคาถาอะไรไว้แล้วก็บอกว่าเนี่ยต้นไม้ต้นนี้จะเป็นแทนตัวพี่นะถ้าต้นไม้ต้นนี้ยังแข็งแรงดีแปลว่าพี่อ่ะไม่เป็นอะไรไม่ต้องเป็นห่วงแต่ถ้าต้นไม้เนี้ยเฉาหรือว่าตายเมื่อไหร่อ่ะแปลว่าพี่อ่ะมีอันเป็นไปน้องจะได้รู้ขุนช้างด้านไปรู้ว่ายายวันทองอ่ะเฝ้าดูอาการขุนแผนเนี่ยจากต้นไม้ก็เลยทำการต้มน้ำร้อนค่ะแล้วก็ลดไปบนต้นไม้ต่อให้ต้นไม้มีคาถาอาคมขนาดไหนอ่ะโดนน้ำร้อนไปมันก็ทำไมตุยเย่ยายวันทองก็คือกรี๊ดเลยทีนี้อ้ายผัวกูตายแล้วร้องไห้ใหญ่เข้าทางขุนช้างนางก็ไปหลอกยายวันทองว่าเธอรู้ไหมว่าตอนนี้ขุนแผนตายทำศึกพ่ายพระพันวษากำลังจะยึดข้าวของทั้งหมดเป็นการทำโทษขุนแผนเอาเข้าวังคือสมัยก่อนเนี่ยนะคะถ้าชนะเนี่ยก็จะได้อวยยศขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าทำศึกแพ้เนี่ยทุกอย่างมันจะต้องมีบทลงโทษซึ่งไม่ว่าจะเป็นข้าวของทรัพย์สินก็จะโดนยึดรวมกระทั่งเมียด้วยก็จะกลายเป็นว่าม่ายหลวงนั่นเองอีวันทองก็กล้วยเลยฮะเพิ่งจะโดนเย่เย่ไป 2-3 คืนจะต้องเป็นม่ายหลวงแล้วขุนช้างก็เลยบอกว่าเอางี้ไปแต่งงานกับฉันเลยสิแล้วเดี๋ยวฉันอะบอกพระพันวษาแล้วก็บอกทุกคนเองว่าเธอเป็นเมียฉันเธอจะไปเป็นม่ายหลวงไม่ได้ความวิบัติมันเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ คือมันเป็นการตัดสินใจที่ใหญ่มากจริงๆนะถ้าเป็นคุณผู้ชมจะเลือกอะไรไปเป็นม่ายหลวงเลยไปอยู่ก้นวังอย่างนั้นแหละหรือแต่งงานกับผู้ชายที่เราเกลียดที่สุดแต่เขาหวังดีกับเราที่สุดแต่วันทองเลือกอะไรเดี๋ยวขอเขียนคิ้วแป๊บนะคะเดี๋ยวมาเล่าต่อส่วนของตานะคะนัทจะใช้เป็น VL02 ค่ะกับสี Falling All in You นั่นเองค่ะเป็นสีแดงก่ำนั่นเองนะคะอันนี้นะก็จะมาใช้จิกตรงหางตานิดๆแล้วกันนะคะสร้างมิติตาหน่อยๆเนาะเพราะถ้าลงทั้งอันเนี่ยมันจะดูเป็นสาวเพจเวอร์เกินไปนิดนึงนะเฮ้ยสีสวยมากตอนแรกนะรู้สึกว่ามันเข้มมากใช่ปะนัทก็เลย tap เบาๆนิดเดียวแล้วนัทก็แต้มไปบริเวณหางตาจิกๆไปตามบริเวณกระบอกตานะคะแล้วก็แปรงพุ่มใหญ่เนี่ยเป็นตัวลง blend กระจายสีทั้งหมดอีกทีนึงเคล็ดลับในการใช้ลิปสติกลงเป็น base สีตาก่อนนะคะจะเหมาะคนที่เปลือกตามันบางทีรู้สึกว่าทาอายแชโดว์ไปเที่ยงปุ๊บสีตาหายหมดให้เราเอาลิปสติกเนี่ยมาเป็น base ก่อนนะคะก็จะทำให้สีตาเนี่ยติดทนนานมากยิ่งขึ้นมาเฉลยกันค่ะว่าตามบทประพันธ์เนี่ยวันทองก็เลือกที่จะแต่งงานกับขุนช้างนั่นเองนะคะเพื่อจะได้ไม่ต้องเป็นม่ายหลวงนั่นเองความชุลมุนก็เลยเกิดขึ้นเมื่อขุนแผนไม่ได้ตายไงกลับมาจากศึกตรงมาบ้านปุ๊บคิดถึงเมียจ๋าเมียหายถามคนปุ๊บคนบอกว่าอ๋อเมียย้ายไปอยู่บ้านขุนช้างแล้วขุนแผนนะคะก็ตรงมาหาวันทองเลยด้วยความที่อยากได้คืนด้วยแต่ก็เกิดความโมโหเมื่อเห็นหน้าเพราะรู้สึกว่าเมียทิ้งเราไปได้ยังไงก็เลยถามว่าทำไมทำอย่างนี้นางวันทองก็เล่าตามความจริงนะคะว่านึกว่าเธอตายแล้วเพราะต้นไม้มันเฉานั่นนู่นแล้วก็ไม่อยากเป็นม่ายหลวงต่างๆแต่ขุนแผนก็เกิดความโมโหเนาะก็เลยพูดจาออกไปว่าเธอก็คงจะได้กับมันไปแล้วอะไรประมาณนี้แต่ว่าจริงๆแล้วนางวันทองเนี่ยยังไม่ได้กับขุนช้างเลยถึงแม้จะแต่งงานเข้าเรือนขุนช้างมาเนี่ยแต่ว่าไม่ยอมให้ขุนช้างแตะตัวเลยเพราะว่ายังคงคิดถึงขุนแผนอยู่แต่พอเจอขุนแผนพูดแบบนี้ก็คือซีดอะซีดไหนจะรวมถึงขุนแผนเนี่ยได้เมียกลับมาอีกมันก็เกิดความงอนใดๆเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็จะเป็นการดึงนางวันทองกลับไปดึงนางวันทองกลับมาอยู่แบบนี้นี่ก็เป็นต้นตอของการเกิดที่เรียกว่าวันทองสองใจนะคะที่ต้องมีสองผัวไหนจะขุนช้างไหนจะขุนแผนแต่ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันไม่ได้เกิดจากว่ายายวันทองนางคันหลีว่ามีขุนแผนแล้วอยากโดนขุนช้างเย่อีกหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันเกิดจากปัญหาที่คนรอบข้างสร้างให้นางอ่ะซึ่งเราต้องไปยึดถึงขนบธรรมเนียมของสมัยก่อนด้วยนะคะว่าความชายเป็นใหญ่ผู้ชายเนี่ยมีหลายเมียได้คือเท่คือยิ่งใหญ่คือบารมีแต่ผู้หญิงเนี่ยนะถ้ามีสองผัวเมื่อไหร่ถือว่าเป็นความผิดกฎหมายร้ายแรงมากจะต้องถูกประจานแบบใหญ่หลวงและความพีคสุดท้ายเนี่ยนะคะเกิดจากเรื่องไปเข้าหูพระพันวษาแล้วรู้สึกว่าอีครอบครัวมันวุ่นวายมันแยกกันไปแยกกันมาหลายครั้งแล้วเรียกมันมาทั้งหมดเลยสิทีนี้ตามในบทประพันธ์นะคะพระพันวษาเนี่ยก็ถามวันทองว่าสรุปเองจะเอายังไงจะอยู่กับอีขุนช้างหรือว่าจะอยู่กับขุนแผนวันทองก็นิ่งเงียบพระพันวษาก็เลยมีความรู้สึกว่าหรือการถามแบบนี้มันน่าเกลียดวันทองเนี่ยก็เป็นผู้หญิงก็เลยตัดสินใจว่าถามใหม่วันทองงั้นเองจะอยู่กับลูกไหม พายงามแต่เองก็ต้องไปอยู่บ้านไอ้ขุนแผนนะหรือเองอ่ะจะอยู่กับไอ้ขุนช้างเลือกมาตามในบทประพันธ์เลยเนี่ยนะคะถ้าแบบละเอียดเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยว่าวันทองเนี่ยเลือกได้ตั้งแต่แรกแล้วว่าใจเนี่ยนะอยากอยู่กับลูกคือไม่ได้ยังพะวงหาถึงขุนแผนความเป็นชู้สาวกันนะเพราะว่าในวันนั้นเนี่ยวันทองก็คือแก่แล้วนึกออกปะคือเป็นวัยที่เป็นคุณแม่ที่ลูกโตเป็นหนุ่มเป็นแม่ทัพแล้วอะแต่เมื่อเอียงตามองไปอีกฝั่งหนึ่งเห็นอีขุนช้างเนี่ยหัวขาดละเพราะนางรู้เลยว่าถ้านางเลือกฝั่งบ้านขุนแผนกับพายงามเนี่ยนะขุนช้างตายแน่นอนปัญหาที่มันมาเข้าหูพระพันวษาเพราะอีขุนช้างเนี่ยมันมาทูลเรื่องให้มันวุ่นวายแล้วตอนนี้มันต้องมีหนึ่งคนโดนลงโทษใจข้างในมันเลือกแล้วแหละแต่ถ้ามันต้องมีคนซวยคนนึงแล้วเป็นขุนช้างอะนางก็รู้สึกไม่ดีในความหมายนางอะไม่ได้รักขุนช้างแต่นางมองว่าขุนช้างเนี่ยมีความผูกพันนอกจากความผูกพันแล้วเนี่ยนางวันทองอะมองว่าขุนช้างอะเป็นผู้มีบุญคุณกับชีวิตของนางเพราะว่าถ้าไม่มีขุนช้างวันทองก็คงไม่ได้สุขสบายขนาดนี้แม้ว่าวันทองจะไม่ได้รักแต่ขุนช้างก็ดูแลวันทองดีมากคนรับใช้หรืออะไรต่างๆเนี่ยไม่เคยขาดตกบกพร่องนางจึงรู้สึกว่านางจะปล่อยขุนช้างตายเพราะการตัดสินใจของนางอะไม่ได้นางก็เลยตัดสินใจที่จะเงียบแล้วก็บอกพระพันวษาไปว่าหม่อมฉันเลือกไม่ได้ค่ะคือถ้ามองเผินๆมันจะเหมือนกับว่าเลือกไม่ได้ว่าฉันเอาคนที่ฉันรักหรือคนที่รักฉันแต่ในความเป็นจริงอะนางเลือกไม่ได้เพราะว่านางไม่อยากคนที่มีบุญคุณอะซวยกับนางทีนี้พระพันวษาก็ตัดสินประหารชีวิตนะคะซึ่งในบทประพันธ์มีการอธิบายชัดเจนมากเลยว่าการที่เป็นหญิงสองใจหรือหญิงมีชู้เนี่ยเป็นเรื่องผิดมหันต์มากๆถึงขั้นจะต้องเอาดอกชบาทัดหูเอาพวงมาลาไว้บนหัวแล้วก็เดินแห่ไปถึงลานประหารโดยที่จะมีกลองเนี่ยตีเป่าประกาศว่าอีเนี่ยคือหญิงสองใจหญิงมีชู้เอาใบตองมารองแผ่นดินเพื่อไม่ให้เลือดอีชั่วเนี่ยมันเปื้อนแผ่นดินกูคือแบบโอ๊ยกูดูกูขายยาบ้าคอร์รัปชันรัฐประหารอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเรื่องใหญ่มากฟังบทประพันธ์เนี่ยเราอาจจะโมโหสุดขีดเพราะว่าเราอยู่ในยุคที่เรามีสิทธิเสียงของตัวเราเองแต่พอในยุคนั้นเนี่ยนางวันทองโดนตัดสินแบบนั้นนางก็เข้าใจในรูปแบบของสังคมเนาะมันไม่สามารถลุกขึ้นมาแบบอีพระพันวษามึงเกินไปไหมมึงเอากฎไหนอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องก้มหน้ารับชะตากรรมและนี่ก็คือบทสรุปคร่าวๆนะคะที่ว่าทำไมวันทองถึงต้องโดนประหารจากในมุมมองของนัทนะความซวยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ได้เกิดจากตัวเยาวันทองเองเลยถ้าถามว่าเรื่องนี้ใครผิดนะขุนช้างก็ผิดที่มาสร้างปัญหาวุ่นวายหลายๆครั้งขุนแผนก็ผิดที่ไม่เลือกวันทองให้สุดไม่เข้าข้างเมียให้สุดพระพันวษาก็ผิดเอะอะไรก็สั่งประหารจริงๆพระพันวษาเนี่ยเป็นคนสั่งประหารพ่อขุนแผนด้วยนะเอาแต่ใจมากในเรื่องอะลูกยายวันทองก็ผิดการขึ้นศาลครั้งสุดท้ายเนี่ยมาจากยายพายงามไปลักตัวยายวันทองมากลางดึกก็เลยทำให้มันเกิดความวุ่นวายจนต้องขึ้นศาลทำให้วันทองถูกประหารผู้ชายรอบตัวยายวันทองเนี่ยทำให้นางอะซวยชราก็เกือบจะเสร็จเป็นนางวันทองแล้วนะคะที่สวยจนขุนช้างรักขุนแผนหลงแต่จะขาดไม่ได้เลยนี่ชดาชามิสนะคะกับเบอร์ VL03 นั่นเองค่ะที่เป็นเบอร์ฮอตฮิตมากๆของชามิสเลยนะคะเขาบอกว่าลิปรุ่นนี้เนี่ยยิ่งทาปากยิ่งฉ่ำทาแล้วเหมือนกินน้ำวันละ3 ลิตรถูกใจนิสามากเพราะนัทเป็นคนที่ปากแห้งแล้วก็แตกมากๆลิปชามิสจะช่วยให้นัทอะ complete look เป็นนางวันทองได้ ปากฉ่ำวาวเหมือนกินน้ำมา3 ลิตรจริงๆ จากที่เมื่อกี้นะคะ ปากนะแห้งแตกแล้วก็ลอกมาก แต่ว่าทานี้ไปปุ๊บสีปากอิ่มเอิบมาก เบอร์ 03 นี้นะคะ จริงๆเป็นเบอร์ที่ออกแฟชั่นนิดนึงนะ เพราะมันเป็นแดงสดแดงฉ่ำมาก แต่นั้นมีเคล็ดลับนะคะ ถ้าเราไม่อยากได้แดงขนาดนี้เนี่ยลิปของชามิสพอซับออกทีนึงมันจะได้อีก texture หนึ่งอ่ะนะอันนี้แล้วก็ ทาดาก็จะได้เป็นสีที่ soft ลงนะคะ แต่ว่ายังคงความทำให้ปากดูฉ่ำขึ้น แต่นะก็ยังมีรุ่นหนึ่งนะคะที่เป็นรุ่น gloss นั่นเองค่ะ ซึ่งเขาจะมี 2 สีด้วยกันนะคะ 01 กับ 02 เป็น gloss ใสแล้วก็ gloss ออกสีส้ม แต่วันนี้นัทจะใช้เป็น gloss ใสทับเพิ่มลงไป เพราะสโลแกนของชามิสนะคะ ยิ่ง top ยิ่งสวย ซึ่งลิปกลอสตัวนี้นะคะ เขาจะมี glitter ด้วย ปากฉ่ำมาก ถ้ายุคนั้นนะ มีลิปชามิสวันทองอาจจะไม่โดนประหารก็ได้ เพราะว่ามันเป็นปากที่สวยอวบอิ่มจนพระพันวษาต้องเปลี่ยนคำตัดสินอะ Oh my god ทาดา และนี่ก็คือลุควันทองจากสะบัดแปรงนะคะ เดี๋ยวเราไป complete look สวยๆกันดีกว่า และนี่ก็คือลุคการแต่งหน้าเป็นนางวันทองจากสะบัดแปรงนะคะ พร้อมทั้งเล่าเรื่องเกี่ยวกับวันทองโดยย่อเนาะ ถ้าใครอยากรู้ละเอียดกว่านี้นะคะ ก็ไปฟังได้ที่ช่องพี่พลอยวิวหรือว่ารอติดตามละครเนาะ แต่บอกเลยว่าลุควันนี้ถ้าถูกใจนะฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึง ส่วนที่นะชอบมากที่สุดของวันนี้เลยก็ต้องเป็นลิปสติกนั่นเองค่ะ เพราะว่าตอนแรกอะปากนะแห้งมาก แต่พอทาลิปของชามิสนะคะ เหมือนทาน้ำไปวันละ3 ลิตรจริงๆ คือปากฉ่ำมาก และที่สำคัญยิ่ง top up ยิ่งสวยต้องลิปชามิสนะคะ ใครที่อยากจะลอง swatch สีนะคะ ดูแบบสดๆเนี่ย สามารถไปลอง swatch สีได้ที่ EVEANDBOY หรือว่าร้าน Multy ทุกสาขาได้เลยนะคะ และใครที่อยากจะสั่งซื้อนะคะลิปชามิสสามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee ก็ได้ หรือว่าจะเป็นไลน์ของบริษัทก็ได้ค่ะ หรือแม้กระทั่งติดต่อทาง IG หรือ Facebook ของเขาก็ได้นะคะ วันนี้นะก็ลาไปแล้ว แต่อย่าลืมนะคะเพื่อนๆคอมเมนต์มาด้วยว่าวันทองเนี่ยเรียกว่าสองใจจริงไหม แล้วถ้าคุณผู้ชมเป็นวันทองจะเลือกใคร ระหว่างคนที่เรารักหรือว่าคนที่รักเรางานนี้ลาไปแล้วนะคะบาย
พี่หลวงก็เลือกขุนแผนว่ะ
แล้วหล่อนก็จะปล่อยให้คนที่มีบุญคุณกับหล่อนตายเหรอ เพราะว่ายายวันทองนางเป็นคนดีไง
แล้วก็ตาย
นางไม่รู้ว่านางจะตาย นางเลยบอกนางเลือกไม่ได้ นางไม่คิดว่าอีนั่นอ่ะจะบอกว่าประหาร ถ้ารู้ว่าประหารกูว่ามันก็ต้องเลือก
อ๋อ ถ้าจะประหารเดี๋ยวเลือกไปอยู่
เดี๋ยวเลือกใหม่เนาะอีกทีนึงค่ะ
ขอเลือกใหม่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เข้าใจไหมทาดาแล้วตอนนี้นัดก็แวะมาที่ Multy Beauty นะคะเขาจะมีเคาน์เตอร์ของชามิสอยู่ ซึ่งเราสามารถมาลองสวอชสีได้เลยนะคะ จะได้รู้ว่าเอ๊ะ ตรงจุดตรงใจกับเรายังไงที่สำคัญ นอกจากรุ่นในคลิปที่นัดรีวิวให้ดูแล้วเนี่ย ตรงเคาน์เตอร์จะยังมีอีกหลายรุ่นมากของชามิสนะคะ ไว้แวะกันมาก็ได้ที่ Multy Beauty สาขาสยามค่ะ